กลายเป็นที่ฮือฮาหลังจากสาวน้อยลูกครึ่งจีนอเมริกันวัย สิบแปด ปี คว้าเหรียญทองในโอลิมปิกฤดูหนาวตั้งแต่การแข่งขันหนแรกในชีวิต จากกีฬาสกีประเภทบิ๊กแอร์ ชื่อของเธอคือไอลีน เฟิงกู่ หรือถ้าเป็นจีนแท้ๆจะสะกดและอ่านว่ากู่อ้ายหลิง โดยชื่อไอลีนนั้นมาจากพ่อที่เป็นอเมริกัน ส่วนอ้ายหลิงก็มาจากแม่ที่เป็นชาวจีน ไอลีนเกิดที่เมืองซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา โดยแม่ของเขามีนามว่ากูเยี่ยน เป็นคนจีนแท้ๆที่ย้ายมาอยู่อเมริกาตอนเป็นนักศึกษาวัยเพียงแค่ ยี่สิบ ปี ก่อนจะแต่งงานกับสามีชาวอเมริกัน เป็นที่รู้กันดีว่าจีนกับสหรัฐอเมริกาขัดแย้งกันอย่างเข้มข้นในหลายๆเรื่อง ทั้งในแง่ของเศรษฐกิจและประวัติศาสตร์ทางกีฬาที่แข่งขันกันมาอย่างยาวนาน สุดท้ายไอรีนเลือกเล่นสกีให้จีนตามแม่ของเธอที่เคยเป็นนักสกีมาก่อน ก่อนหน้านี้ไอรีนเคยเล่นสกีให้สหรัฐระหว่างปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ก่อนที่ปลายปี สองพันสิบเก้า จะย้ายมาเล่นให้กับจีน และนำยักษ์ใหญ่แห่งทวีปเอเชียกวาดเหรียญทองทุกทัวร์นาเมนต์ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ในศึก Winter Youth Olympic ตามด้วย Winter X Games และชิงแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากที่เลือกเล่นให้จีนเธอก็ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว แบรนด์สินค้าต่างๆหลั่งไหลเข้ามา ทั้ง Bank of China China Mobile และนมเหมิงหนิว รวมถึงบริษัทกาแฟยักษ์ใหญ่อย่าง Luckin Coffee ที่ดังพอๆกับ Starbucks ซึ่งก่อนหน้านี้สินค้าที่เข้ามาหนุนเธอก็มีทั้งเครื่องดื่ม Red Bull หูฟัง Beats และรถ Cadillac สินค้าชิ้นใดอยากจะเซ็นสัญญาเป็นสปอนเซอร์ให้เธอต้องมีเงินอย่างน้อย สอง ล้านปอนด์หรือประมาณ แปดสิบแปด ล้านบาท ซึ่งคาดว่าปีที่แล้วเธอโกยเงินไปสูงถึง สิบสอง ล้านปอนด์หรือประมาณ ห้าร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท ไม่นับเงินที่ได้จากการเล่นกีฬา นอกจากนี้ในงานแฟชั่นวีค แบรนด์กระเป๋าและเครื่องประดับชื่อดังก็อยากให้เธอถือและสวมใส่สินค้าทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นหลุยส์ วิตตอง ทิฟฟานี่ แอนด์โค กุชชี่ และเฟนดี้ เท่านั้นยังไม่พอไอรีนเคยได้ขึ้นปกแมกกาซีนหัวดังระดับโลกมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Harper's Bazaar Vogue และ Chinese Alley ล่าสุดก็ถูก Victoria's Secret ดึงเข้าสังกัดอีกด้วย ในส่วนของเรื่องเรียนก็ไม่ธรรมดา เธอทำคะแนน แซท ได้สูงถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จากคะแนนเต็ม หนึ่งพันหกร้อย และกำลังเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยชั้นนำอย่าง สแตนฟอร์ด ซึ่งเธอสามารถพูดได้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีนกลางอีกด้วย นี่ก็คือเรื่องราวอันน่าทึ่งของกู่อ้ายหลิง หนูน้อยมหัศจรรย์วัยเพียง สิบแปด ปี ที่เพิ่งคว้าเหรียญทองสกีในโอลิมปิกฤดูหนาวไปหมาดๆ เรียกได้ว่าความสามารถของเธอนั้นรอบด้าน สมกับเป็นที่รักของแฟนๆกีฬาชาวจีนจริงๆ